ใส่เสื้อ I'm Noob โอโอใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอมันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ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  เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ ครับผม กลับมาใน Steal a Brainrot ในเวอร์ชัน mod ในที่สุดต้องกลับมาพึ่ง mod เล่นในเวอร์ชันปกติไปไม่เจอ Secret เลย เซ็งมาก คือมันมีตัวเดียวที่ผมอยากเจอ เฮ้ย อันนี้อันเก่านี่ ยังอยู่อีกเหรอ มีตัวเดียวที่ผมอยากเจอคือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวมาใหม่ที่เป็น Secret นะครับ นี่เจ้าตัวนี้เลย ตัวเดียวเลยที่อยากเจอ อยากเห็น มาไหม Secret ตรงนี้ที่หมุนก็เป็น candy เหมือนกัน แล้วก็มี Black Hole Event โอกาส อ๋อ ยังมีอีกเหรอ เป็นการเพิ่มโอกาสในการ spawn Secret หนึ่งร้อย เท่า <laughs> อยากเจอแค่ Secret นี่แหละ นั่งรอตั้งนานเล่นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง โอ้โห ไม่เจอเลยครับ Secret มาอยู่ในนี้ โอ้ rainbow มา มาแล้วครับผมนี่คือ Black Hole ฮะ Event Black Hole เป็นการ spawn Secret มาแบบเยอะๆเยอะๆ แล้วก็เยอะๆ เราจะเจอไหม เจ้าตัวใหม่ อ่า Los Tralaleritos ในเวอร์ชันปกติอันนี้เทอร์โบ สามพัน ครับ เราไม่เก็บอยากเจอแค่ตัวเดียว ตัวใหม่ตัวนั้นนะ โอ้ Los Tralaleritos อันนี้เป็นโก อือหือ จงมาเถอะร่างใหม่ อย่าบอกนะว่ามาแค่ สามตัวเหมือนเดิม นี่คือ โอ้ Lucky Block เป็นโก เป็นโก อ๋อ Secret Secret อ๋อ ตังลืมตัง <laughs> ผมลืมเรื่องตังครับ โอ้ Lucky Block Secret เป็นโกห้าร้อยล้านถ้าเกิดซื้อได้ไหมมีไหมมีไหมมีไหมห้าร้อยล้านมีให้ยืมไหมโอ้ billion ครับ อันนี้เป็น billion billion มาก็ได้มา ไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้เอาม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 าอืม นี่ Secret นี่ Secret มา
La vacca Saturno Saturnita.
แล้วว่ากัสตูกัสตูนิตานี่คืออ่านี่โก Lucky Block ไป
Lucky Block.
อ่าฮะ โอ้นี่ไง Las Tralaleritas นี่โอ้ยน่ารักมาก เจ้าฉลามสามเกลอเวอร์ชันที่เป็นร่างผู้หญิงฮะโอ้ในเกมนู้นคือผมจะได้เจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในที่สุดก็ได้เจอ โอ้ มาแล้วนี่ Las Tralaleritas ให้เงิน หกแสนห้าหมื่น ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน Secret มาอีกแล้วเจ้าวัวดาวเสาร์
La vacca Saturno Saturnita.
diamond ไปโอ้ Las Tralaleritas โอ้
Las Tralaleritos.
Los Tralaleritos โอ
Los Tralaleritos.
้ รัวๆเลยเงินหมดแล้วครับผม คือเดี๋ยวก็น่าจะโดนปิดนะฮะแบบนี้เพราะว่า <laughs> เหมือนเดิม โอ Las Tralaleritas เป็นโก เงินไม่พอครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน เงินไม่พอแล้ว นี่ก็มาอีกครับผม นี่คือเวอร์ชันโกโอ้นี่ก็มาอีกครับนี่ diamond ฮะ diamond ร้อยล้าน เอานี่อะไรอะ โกอ๋อเอ๊ะ Lucky Block เป็น brainrot เป็นโกทำไมเป็นสีเนี้ย โอ้ Los Tralaleritos มาอยู่กับ
Los Tralaleritos.
Las Tralaleritas Los Tralaleritos โอ้นี่โอ้นี่นี่นี่ไม่ได้เจอสักทีโอ้เป็น diamond ด้วย ขวดพริกขวดเกลือเนี่ย กะละมา and มาดุงดุงมาดุนดุงสิบ billion โอ้โห โอ้ราคาแพงมากสิบ billion ให้เงินยี่สิบห้าล้านแสดงว่าตัวนี้ให้เงินเยอะโอ้เป็น diamond น่ารัก
Las Tralaleritas.
Las Tralaleritas โอ้น่ารักมากเลย มาบ่อยเลยครับผมดีใจมาก อือฮึ อ่าฮะ เอามาอีกมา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 
Tralaleritas.
โอ้หนึ่ง billion ร่างรวมร่างรวม แต่เงินไม่พออันนี้ไม่เปิดแล้วโอ้มันสวยงามมาก สีฟ้าสีชมพู Los Tralaleritos กับ Las Tralaleritas นี่อะไรอันนี้ rainbow หมดแล้ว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  เราก็รอฟาร์มเงินไป จริงๆต้องเป็นเจ้าหมึกนะเจ้าหมึกให้เงินเยอะ มีขายด้วยเหรอ แล้วโอ้โกโกโก Las Tralaleritas Tralalero Tralala diamond เดินเร็วให้ตัวนี้ แต่ว่าเราต้องการตัวฟาร์มเงินแล้วตอนนี้ มาอีกมาอีกมาอีก spawn มาอีกมา Black Hole Event ส่งมาเลย secret ส่งมาเยอะๆเจ้าวัวดาวเสาร์ไม่เอาแล้ว อันนี้คือ Lucky Block Secret อันนี้ออกไปเลย โอ้ตัวนี้ก็ได้หนึ่ง billion อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงหนึ่ง billion แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ได้ละหนึ่ง billion มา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 โอ้เดินเร็วมาก นี่คือร่างรวมที่เป็น brainrot ฮะให้เงินสิบล้านต่อวินาที มา เลย
La grande combinazione.
อ่าฮะ โอ้ Las Tralaleritas Las Tralaleritas แล้วก็ตัวเดิมครับ ก็ต้องฟาร์มเงินอยู่ดี ตัวคูณยังน้อย เจ้าหมึกไม่มาเลยฮะเจ้าหมึก สี่ร้อยกว่าล้าน ไม่ต้อง rebirth นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเกมก็โดนปิดอันนี้เป็น rainbow โอ้ Brainrot God เป็นเอาไม่ใช่ rainbow Brainrot God เฉยๆ เปิดได้ไหมมาลองดูหน่อย
Lucky Block.
Secret มาหนึ่ง billion หนึ่ง billion หนึ่ง billion ไม่น่าจะทัน ไปแล้วแน่เลย นิดเดียว อีกนิดเดียวหนึ่ง billion แล้ว ทันไหมไปแล้วครับไม่ทันฮะ เดี๋ยวรอใหม่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา รอแป๊บหนึ่ง เจ้าร่างรวม เจ้าหมึกก็ได้เจ้าหมึกก็เยอะอยู่ โอ้ยสิบ billion สิบ billion ให้เงินห้าสิบล้านต่อวินาที สาม billion สาม billion แต่ขวดพริกขวดเกลือสิบ billion เพราะฉะนั้นต้องเก็บเจ้าร่างรวมก่อน มีแต่วัวดาวเสาร์เออนี่กว่าจะมา diamond ด้วยดีมาก ให้เงินแค่ห้าแสนเองเหรอ ใช่เหรอ ปกติให้เงินล้านหนึ่งนะ เอ๊ะ golden ให้เงิน แสนหก แต่ร่างธรรมดาให้เงินหกแสนห้า diamond สามแสนสอง คือ diamond มันควรจะเยอะสุดไงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเก็บเงินก่อนเก็บเงิน เหลือเจ้าขวดพริกขวดเกลือ นี่ไงล้านหนึ่งเนี่ย เห็นไหม นี่คือร่างปกติให้เงินล้านหนึ่ง ส่วน diamond เมื่อกี้ให้เงิน ห้าแสน <laughs> มันมีบางอย่างผิดปกติ เราต้องการสิบ billion นะฮะในการซื้อเจ้าขวดพริกขวดเกลือ ต้องรอเข้ามาอีกรอบหนึ่งด้วย มาเลยครับผมหนึ่ง billion ให้สิบล้าน
La grande combinazione.
ร่างรวมร่างรวม อ่าร่างรวมมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เอาตัวไหนออกดี อ่า golden ออก ตัวนี้มาตัวนี้มา ขอเงินก่อนขอเงินก่อน ไป
La grande combinazione.
แล้วก็ เมื่อกี้ เจ้าวัวดาวเสาร์มา อือฮึ โอ้ร่างนี้ <laughs> ร่างนี้น่ารักมากเลยสิบล้านไปไปไป อ่ะอ่ะเต็ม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 เดี๋ยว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 อันนี้ออกดีอันนี้ออกดีอันนี้ออกก็ได้ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งทิ้งเราไปไม่โธ่ Las Tralaleritas แต่ตัวใหม่ก็มาครับผม
Las Tralaleritas.
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ Brainrot Bloodrot Bloodrot อ่ะได้หรือยัง ได้หรือยังได้แล้วครับผมสิบ billion ทีนี้เราก็รอ รอครับผมเอาตัวนี้ออกไปเลย รอเจ้าขวดพริกขวดเกลือ ด้วยการ spawn อ๋อ active อยู่เหรอ มัน Blood Moon event หมดแล้วโอเคครับ มาอีเวนต์นี้ เราต้องการ ขวดพริกขวดเกลือ อันนี้คือ rainbow Brainrot God rainbow โอ้ให้เงินเยอะอยู่นะ ล้านสามราคายี่สิบห้าล้าน เอาตัวนี้ออกดีกว่า เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย โอ้ มาสองตัวเลยฮะเอามามามา
La grande combinazione.
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้มาแล้วครับ สิบ billion
Garama
เรียบร้อย ตัวใหม่มาเรียบร้อยอ่ะตัวนี้ออกก่อนก็ได้ไปบังเพื่อน อ่ะฮะ กว่าจะได้มา <laughs> ในแบบจริงไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอให้เงินห้าสิบล้านต่อวินาทีโอ้โห ถึงว่าทำไมเจอยากให้เงินเยอะมากอ่ะโอเคครับนี่คือเวอร์ชัน mod นะฮะรอบหน้ามาเกมนี้ก็น่าจะหายไปนะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับสามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า member นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ ทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย